สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วกันนะครับผม สำหรับงานแปลงสิบไร่นะครับ ถอนต่อยางยกร่องปลูกทุเรียนนะครับผมก็พื้นที่สิบไร่แต่ว่าที่ไม่กว้างนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ที่ยาวประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ยกไม่สูงนะฮะ ยกเป็นหลังเตานะครับผม เป็นนูนๆนะครับความยากของแปลงนี้ก็ ร่องปลูกทุเรียนค่อนข้างที่จะยาวนะ คือความยากคือการเดินแนวนะครับ ทำยังไงให้แนวมันตรงนะครับผม ก็สำหรับที่แปลงนี้ผมก็สั่งให้ คนปักหลักหรือว่าคนที่มาปักหลักเนี่ยครับผมให้ปักหลักที่หน่อยเพื่อที่เราจะเล็งเห็น มีความสะดวก แล้วก็มีความมั่นใจว่ามันจะตรงนะครับ ก็ให้เขาปักหลักทีหน่อย แล้วก็เดินแนวสักสองรอบนะครับ เราก็ขุดตามแนวแท็กก็ไอ้ไอ้ร่องนี่นะครับผมร่องนี้คือร่องเอาไว้รถซาเล้งนะครับผมรถพ่วงข้างนะครับ เอาไว้วิ่งนะฮะ วิ่งเวลา เวลาเขา ทุเรียนโตแล้วเก็บผลผลิตได้อะคือเอาไว้วิ่งเก็บเพื่อไว้วิ่งตัดหญ้าพ่นหญ้าอะไรเนี่ยฮะ ก็วิ่งได้สบายนะครับผมซาเล้งนะฮะ เราวิ่งกลับขึ้นมา ขึ้นมาบนร่องนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าร่องมันเป็น slope เป็นหลังเตานะครับ แล้วก็ร่องไม่สูงรถซาเล้งก็สามารถวิ่งตะแคงตะแคงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเรายกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมสี่เหลี่ยมคือซาเล้งไม่ไม่สามารถวิ่งขึ้นมาในร่องนี้ได้นะ คือมันวิ่งได้แต่เฉพาะร่องนี้ แต่ว่าไม่สามารถวิ่งตะแคงนี้ได้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะ ถ้าเป็นหลังเตาแบบนี้ก็สามารถวิ่งแบบนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาบนนี้ได้ วิ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ คือที่มันไม่ได้แฉะน้ำอะไรมากมายนะครับผมเราแค่ยกให้มัน คือให้มันโศกน้ำนะครับเวลาเขาให้น้ำ ให้น้ำทุเรียนน่ะคือให้น้ำมันโศกเร็วคือไม่ให้น้ำขังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ อำเภอแกลงนะครับผมจังหวัดระยองนะครับ ก็ไอ้แปลงสี่สิบไร่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราย้ายมาทำตรงนี้ได้ สามวันสามวันวันนี้นะฮะถ้าเกิดแบบเต็มๆนะครับผมถ้าเต็มวันนะ ที่จริงมันสี่วันแล้วแหละแต่ว่ามันคือไม่เต็มวันนะครับผม วันก่อนวันแรกก็ทำได้ครึ่งวันนะฮะก็ย้ายมาสายแล้ว วันที่สองก็ฝนตกนะครับก็ทำได้ประมาณถ้าถ้าคิดเป็นเวลาแบบเต็มๆแล้วก็ประมาณครึ่งวันได้นะครับ อย่างเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกมา ทั้งคืนนะครับแต่ว่าตกไม่หนักนะครับผม ยังพอทำได้อยู่ คือไม่เละมาก ก็พี่น้องท่านใดที่ ฝนตกก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม แปลงนี้ก็ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็ พี่น้องอย่าลืมติดตามชมผลงานกันด้วยนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยที่ รับชมนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝน อย่างเต็มตัวนะฮะฝนค่อนข้างที่จะตกมากหน่อยนะครับเดือนนี้ ก็สำหรับ รถขุดรถบรรทุกดินก็ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าพักผ่อน <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่ารถน้ำมันมาแล้ว ผมจะไปเติมน้ำมันก่อน ครับตรงนี้ มีอยู่สามร่องนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะยาวมาก ยาวประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับเอาว่ามาคืนฝนตกมาทั้งคืนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ